สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับการเกาะติดชีวิต CEO นะครับ คุณเจนจิราประยูรรัตน์ CEO แห่งบริษัท Double Pine จำกัดนะครับ กิจกรรมของเธอในวันนี้นะครับ นั่นก็คือการเป็นแขกรับเชิญนะครับของรายการ Elife Ebiz นะครับ ไปให้สัมภาษณ์ในเรื่องของซอฟต์แวร์ตัวใหม่นะครับ DPine Suite นะครับ เพื่อบริหารกลยุทธ์และงานประจำนะครับ บรรยากาศของรายการจะเป็นอย่างไรนะครับ ไปชมกันครับ
จัดการคน
ครับ
ค่ะก็คือในการทำธุรกิจเนี่ยคุณก็ต้องมีแผนงานว่ามีเป้าหมายก่อนใช่ไหมว่าเป้าหมายว่าคุณอยากจะเติบโตไปเท่าไหร่
ครับ อืม
ซึ่งการวางเป้าหมายนี้เนี่ยแบ่งง่ายๆก็คือเป็น4มุมมอง
ครับ
นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโตเรื่องของการบริหารเรื่องของความพอใจของลูกค้า
ครับ
แต่ในปัจจุบันเนี่ยหลายๆบริษัทก็ได้ทำเรื่องเหล่านี้หมดแล้ว
ก็เป็นเรื่องปกติอยู่
ซึ่งก็คือรู้จักกันง่ายๆคำว่า KPI
ครับ
นะคะ Key Performance Index แต่ว่าปัญหาหนึ่งที่แทบจะทุกองค์กรมีก็คือไม่สามารถเห็นภาพรวม
Performance Index ทวีตที่บริษัทที่คุณเจนจิราทำนี่มันเหมาะสำหรับองค์กรแบบไหนฮะ
องค์กรระดับไหน
จริงๆแล้วก็เหมาะสำหรับองค์กรที่มีความชัดเจนในการดำเนินธุรกิจแล้ว
หรือว่าทุกองค์กรเลย
ต้องทำมาแล้วสิครับใช่ไหมฮะ
ค่ะนะคะในการทำธุรกิจแล้ว
ไม่เหมาะ
นะคะแล้วก็รู้อยู่ว่ารู้ถึงความสำคัญของแผนงานของการเตรียมกลยุทธ์บริหารกลยุทธ์อย่างไรนะคะงานประจำจะทำอะไรก็มีแบบแผนแต่ทีนี้
ไม่เหมาะกับสตาร์ทอัพ
บริษัทเริ่มใหม่ครับก่อตั้งเพิ่ง
ใช่ไหมครับ
เริ่มต้นเลย
แต่ถ้าคุณ
แต่ถ้าเริ่มต้น
มี
พื้นฐานก่อน
เริ่มต้นที่ดีนะ
พนักงาน
ก็ดี
เริ่มต้นที่ดีก็ควร
อ่า
7 คน10คน
น่าจะ
แล้วคุณเริ่มคิดตั้งแต่ตอนนี้นะคะ
อืม
อืม
ว่าจะเป็น growth ไหมแล้วก็แบ่งเป็นระดับแผนงานโครงการอะไรต่างๆลงไปแล้วที่เห็นสำคัญสำคัญเลยเนี่ยก็คือว่าจะมีน้ำหนักให้
อืม ครับ
นะคะจะเป็นน้ำหนักที่เทกันลงมาเรื่อยๆค่ะเป็นภาษาไทยเลยนะคะว่าน้ำหนักกลยุทธ์เท่าไหร่แล้วที่คุณทำ60เนี่ยแต่จริงๆมันมีสำหรับองค์กรมันหนักแค่18เอง
เป็นภาษาไทยด้วยชอบตรงเนี้ย อืม อืม
นะคะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะนึกว่าคุณน้ำหนักเยอะแต่จริงๆแล้วมันนิดเดียวเอง
อืม
ของทั้งองค์กร
ครับ
นะคะจะทำให้บุคคลแต่ละคนเนี่ยเห็นเลยว่าที่ตัวเองเยอะๆเนี่ยจริงๆแล้วนิดเดียวเอง
สัดส่วน
ครับ
ฝ่ายนี้ทำไม่เสร็จกระทบฝ่ายนี้
เป็นผลกระทบเป็น
อืม
จะดูจากข้างล่างว่าทำเดือน3
โดมิโนเลย
ครับ
อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเตรียมทำเดือน6
อืม
นะคะอันนี้ทำเดือน8อีกฝ่ายหนึ่งเตรียมทำเดือน9
อืม
อ่าฮะนะคะฉะนั้นทำให้
ความเสี่ยงมากขึ้น
ผมว่าใครจะตั้งบริษัทนะฮะนี่ตามความเห็นผมนะฮะ ต้องฝึกตัวเองตั้งแต่วันแรก
ค่ะ
ในการตั้งบริษัทต้องทำอย่างนี้
ไม่ยากหรอก ใช่ค่ะ
ต้องฝึกเลย
ทีนี้ มันก็จะมาว่าคิดค่อยๆตั้งเป้าให้มันกระจ่างใสแล้วคุณจะไปถึงดวงดาวเองค่ะ
อืม
อย่าไปมัวแต่อ่านหนังสือฝรั่งครับ
อืม
อ่านหนังสือฝรั่ง
ลง
balance scorecard อ๋อก็โอเคสี่อย่างแต่เนี้ยของจริงเลยครับ
ค่ะง่าย
ยิ่งกว่า balanced scorecard อีก
ค่ะ ไม่ยากเลย
ครับผมแล้วก็ที่สำคัญครับผมมองว่าไป AEC ได้เลย พวกลาวเวียดนามกัมพูชา
ค่ะ
จะได้ช่วยยกระดับ
ใช่
การทำธุรกิจของเขาด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณเจนจิราประยูรรัตน์ครับ CEO บริษัท Double Pine จำกัดนะครับขอบคุณที่มาร่วมรายการครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะที่ให้โอกาสค่ะ
ครับแล้วเราสามคนลาไปเลยครับสวัสดีครับ
ครับนี่ก็คือภาพบรรยากาศนะครับในการให้สัมภาษณ์ในรายการ Elife Ebiz นะครับของคุณเจนจิรานะครับในครั้งหน้านะครับกิจกรรมของเธอจะเป็นอะไรนะครับสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของ Double Pine Software นะครับ www.doublepine.co.th นะครับหรือ Facebook/doublepine นะครับและอีกหนึ่งช่องทางครับ Double Pine Channel ทาง YouTube ครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับสวัสดีครับ